โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Euro Truck Simulator 2 นั่นเองนะทุกคนนะก็อยู่กับเจ้า Hino Victor 500 นะครับผมจากคลิปที่แล้วที่เราเอาน้องไปจัดทรงตรง จัดองค์ทรงเครื่องเนาะพูดผิดพูดถูกนะฮะวันนี้น้องก็กลับมาวิ่งงานแล้วทุกคนนะ นี่เลยนะครับกลับมาวิ่งงานตู้เย็น 45 นะครับเป็นตู้รู้สึกเป็นตู้รถไฟไหมผมก็ไม่แน่ใจนะมันจะมีเครื่องปั่นไฟของตัวเองนะฮะตอนนี้ก็โอเคเขียวแล้ว ครับผมตอนนี้ก็เรายังไม่ได้อัปเกรดอะไรมากเนาะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแวะปั๊มเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินชมรอบรถนะฮะว่าเราอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับผมก็ ตอนนี้ก็เดินทางกันฮะงานวันนี้ไม่ไกลมากทุกคนเอาไป ลงของนะครับเอาไปลงของ ประมาณ230กว่าโลนะครับ อันนี้ก็น้ำมันเราก็น่าจะมีพอไปอยู่แล้วน่าจะไม่หมดหรอกนะทุกคนนะ โอเคข้างหน้าไฟแดงอีกแล้วนะครับ ก็มีเสริมเติมแต่งมานิดหน่อยทุกคนไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะนะครับ ก็ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่ได้หมดอัปเดตผมก็เลยต้อง downgrade เวอร์ชันเกมลงมาเป็น 1.49 เหมือนเดิมทุกคนไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นสักทีนะฮะ แต่เวอร์ชันใหม่นี่ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะทุกคนนะผมลองไปเล่นแล้วนะครับทั้งตัวยูโรทั้งตัว American Truck เลยเนาะก็เดี๋ยวจะทำ American Truck ให้ชมนะครับผมก็จะเป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามรับชมด้วยนะครับผม โอเคเราก็ติดไฟแดงอีกแล้วนะฮะ signature ของเราคือการติดไฟแดงนะทุกคนนะถ้าใครดูคลิปผมแล้วไม่เจอผมติดไฟแดงนี่ถือว่า ไปผิดช่องจริงนะทุกคนนะ ผมต้องบางทีผมก็ต้องเปิดไอ้หน้าต่างข้างล่างนี้ไว้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ารถอยู่เกียร์อะไรเนาะมันไม่มีหน้าปัดบอกเนาะ โอ้โหรถพี่เขามาถึงยังไม่ทันจะจอดสนิทเลยพี่แกไปแล้วนะ ตีวงนิดหน่อยทุกคนอุ้ย <laughs> ไอ้คันนั้นเสียวแวบเลยแล้วผมบอกเลยรถบรรทุกด้วยกันอ่ะ มันอาจจะเกะกะนิดนึงนะทุกคนครับเหลืออีกประมาณ217โลเนาะผมปิดดีกว่าเดี๋ยวไว้เปิดเป็นช่วงๆเนาะ งานนี้นี่24ตันนะครับ กับเครื่อง380ของเรานะคันนี้เครื่อง380แรงนะฮะ ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลยทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงก็จะจัดเต็มแน่นอนนะฮะ โอเค เรียบร้อยรถซ้ายว่างฮะเข้าเลยทุกคน ก็จะเปลี่ยนเกียร์ที่ประมาณ1มันคูณละ 1,500 รอบนะครับ ส่วนมากรถบรรทุกจะคูณพันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปครับผมเดินทางกันยาวๆเลยฮะ เราก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อันนี้เกียร์อะไรแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อเกียร์8แล้วเกียร์8โอ้โหเป็นไงทุกคน เปิดมานะหลังจากไปซ่อมบำรุงนะฮะไปจัดองค์ทรงเครื่องก็ ฝนตกรับน้องใหม่เลยนะเนี่ย เป็นไงล่ะ นี่ฮะบรรยากาศทุกคน เดี๋ยวข้างหน้าเลนบีบไหม โอ้โหเลนบีบ เราเปลี่ยนเลนไม่ได้ด้วยนะทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเวลา เย็นแล้วนะครับ 5:47 แล้วทุกคนณเวลานี้นะครับผม เราก็ต้องเปิดไฟกันแล้วไม่เปิดเดี๋ยวพ่อมาแล้วเดี๋ยวโดนปรับนะทุกคนนะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังคิดถึงเกมนี้ในช่องผมกันอยู่นะผมก็จะพยายามทำลงเยอะๆนะครับเพราะว่า ทุกคน <coughs> อุ้ยขออภัยฮะ นี่ขนาดฝนตกเขายังเกี่ยวข้าวเลยนะเนี่ย อันนี้เราก็ วิ่งเรื่อยๆตามกันไปเรื่อยฮะเราจะไม่รีบนะทุกคนนะเพราะว่าฝนตกถนนมันจะค่อนข้างลื่นเนาะมันก็อันตรายนะครับ แต่น่าจะตกไม่เยอะนะถนนไม่ค่อยเงาเลยเนี่ย <laughs> ไปแล้วโอ้โหวิ่งน้ำกระจุยเลยรถเก๋ง ส่วนใครคิดถึงเจ้า Isuzu 36 นะฮะเดี๋ยวพาน้องมาออกคลิปเนาะก็สลับกันขับไปเนาะตอนนี้ก็มี ลูกน้องขับแทนอยู่นะครับ36เราก็มาอยู่คันนี้ไปก่อนเนาะเราจะมาปั้นเจ้า380เรานะครับ แต่ยังไง360นี่เรากลับไปวิ่งตู้นะเอาไปวิ่งตู้ผลไม้นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นตู้รถไฟหรือเปล่า แต่ถ้า36เราจะวิ่งตู้บกนะตู้เย็นตู้บก คันนี้ก็จับคู่กับหาง RCK เหมือนเดิมฮะอย่างที่บอกเพราะว่า ฮีโน่เราก็จะประจำกับหาง RCK ไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูมุมมองล้อรถสักหน่อยนะ นี่ฮะ ทุกคนน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วแหละผมว่านะ <laughs> น่าเห็นความเปลี่ยนแปลง 2-3 อย่างนะครับผม โอ้ว่าไป รถเรานี่ก็นิ่มเหมือนกันนะเนี่ยนะหัวโยกดึบๆเลยนะทุกคนนะ ทุกคนดูดิ เห็นไหมเห็นไหม มันก็นิ่มเหมือนกันนะ เหมือนจะเป็นทางแยกหรือเปล่าโอเคเราตรงนะฮะ ผมก็จะล็อกที่ความเร็วนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจำกัดเท่าไหร่เนาะ วิ่งประมาณ 84-85 นะครับผม ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปทุกคน ความเร็วกำลังพอเหมาะ เพราะว่ากฎหมายเขาก็ให้ limit ที่ 90 นะครับถ้าเป็นบ้านเรานะครับบ้านเรารู้สึกจะให้ limit 90 แต่ว่าที่นี่ผมไม่แน่ใจว่าวิ่งอยู่ในประเทศอะไรนะในเกมเนี่ยเขาจะให้อยู่แค่ประมาณส่วนมากจะให้ประมาณ 80-90 ประมาณนี้ฮะ ในฝั่งยุโรปนี่ก็จะใช้หน่วยไม่เหมือนกันนะทุกคนนะบางประเทศใช้กิโลเมตรต่อชั่วโมงบางประเทศใช้ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ โอ้โหทำไมสภาพอากาศมันอึมครึมขนาดนี้เนี่ยมันไม่สดใสเลยนะทุกคน และยิ่งตอนเย็นด้วยนะเนี่ยฝนก็ตกอะไรก็ ฟ้าก็จะมืด กลับมาสู่ห้วงการเดินทางของเราอีกรอบนะฮะ โอ้โหรถก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะทุกคนนะมีบ้างไม่ใช่เยอะ นี่ก็เป็นตู้รถไฟนะครับผม น่าจะใช่แหละผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วยังจะน่าจะใช่อีก <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจนะทุกคนนะกลัวข้อมูลผิดพลาดนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ โตตรงนี้ดันมอทุกคนดันเนินดันเนิน ความเร็วตกความเร็วตก เรียบร้อยตอนนี้ลงมาเกียร์7ฮะความเร็วเหมือนจะตกลงเรื่อยๆนะเราต้องยื้อไว้ก่อนเราจะสุดเนินละ โอเค ไม่แน่ทุกคนอาจจะได้ไปรีวิวที่ลงของเลยนะรถเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะมีปั๊มระหว่างทางหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวขับรถตระเวนหาปั๊มก่อนฮะ อันนู้นเป็นป้ายอะไรอ่ะอ๋ออันนู้นเป็นป้ายกำหนดความเร็วนะ กำหนดความเร็วของเส้นทางนะครับผม นี่เลยใกล้แล้วทุกคนเราก็เห็นจุดหมายปลายทางเราแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้เหลืออีกกี่กิโลเหมือนกันทุกคน ไปแล้วก็วิ่งอยู่ประมาณ 80-85 นะครับผม โอ้ตรงอย่างเดียวทุกคนรอบนี้วิ่งสบายนะเนี่ยตรงอย่างเดียวไม่เลี้ยวไปไหนเลยอะ แต่เลี้ยวตามโค้งเลี้ยวตามโค้ง เหมือนฝนจะหยุดแล้วฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 1:24 แล้วนะ 1 ทุ่มบ้านเขาเนี่ยแบบยังสว่างจ้าอยู่เลยอะ บ้านเรานี่คือมืดตื้อๆนะฮะ โอ้เป็นไงทุกคนแสงแดดยามเย็นนะฮะสวยมาก ตอนนี้เราก็ตะเวนหาปั๊มกันต่อไปทุกคน ตรงนี้นี่รู้สึกจะมีแลนด์มาร์คด้วยนะเนี่ย อ๋อเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์อุ้ย <laughs> คอมเลนคอมเลนนะโอเคเหมือนเราจะเลี้ยว ทำไมเลี้ยวต้องกระดกลิ้นด้วยอ่ะใครสอนภาษาไทยวะเนี่ย เราจะเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับผม โอเค เรารู้สึกใกล้จะถึงแล้วมั้งคิดว่านะทุกคนนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง กี่กิโล อีก28โลเองทุกคนโอ้โห เดี๋ยวระหว่างลงของผมก็จะพารีวิวรถแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคเราต้อง เบรกนิดหน่อยนะฮะ ข้างหน้านี่รถเก๋งเลี้ยวขวาทุกคนเราจะไม่ไปเสยตูดเขานะครับผม เพราะว่ามันไม่คุ้มเรานะ <laughs> เอาเราต้องเลี้ยวขวาเหมือนกันนี่หว่าผมก็ลืมดู เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> มัวแต่โม้ไง ก็ตีวงนิดหน่อยฮะ พระอาทิตย์ วิ่งหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์เลยนะเราเนี่ย ไปครับผมโอ้รถออกจากเมืองทุกคนอุ้ยมีรถบ้านด้วยอ่ะรถบ้านเขาอย่างเท่เลยนะ เหมือนก็เอาฐานมาจากรถแวนทุกคน นอนถึงเมืองดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าพระอาทิตย์จ้ามากเลยครับตอนนี้ ส่องแยงตาเราเต็มที่เลยนะ โอ้แต่แสงแดดยามเย็นสวยมากทุกคน คือเกมนี้ทำแสงทำอะไรออกมาดีมากนะครับ ไอ้ลูกเต๋าเราก็แกว่งไปแกว่งมา <laughs> ผมไม่รู้จะหาอะไรมาห้อยผมก็ห้อยไว้หน้ารถเนี่ยนะเพื่อนๆ ติดไฟแดงอีกแล้ว โอเคตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์3โอ้เจอทัวร์จีนทุกคน เป็นไงทัวร์จีนทัวร์จีน ออกตัวยากแอบยากนะเนี่ย ผมว่าผมเปลี่ยนเลนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเผื่อเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะผมก็ยังไม่เห็นว่าบริษัทลงของมันอยู่ฝั่งไหนนะ ใช้เวลาวิ่งก็ ประมาณ4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงเพราะว่าเราออกมาตั้งแต่ประมาณ4โมงเย็นทุกคน4โมงเย็น5โมงเย็น มาถึงนี่ก็2ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ ติดไฟแดงอีกแล้วไปครับผมไฟเขียวละเดี๋ยวผมมีงบสักนิดนะผมจะจัด รถทัวร์มาเล่นให้ทุกคนดูเลย อยากเล่นมากรถทัวร์น่ะ <laughs> ยังไม่มีตังค์จัดรถทัวร์มาเล่นสักทีเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ใกล้แล้วทุกคนบริษัทข้างๆนี่แหละนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาถอยเนี่ยผมน่าจะเอากล้องไปวางไว้ข้างล่างนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าถ่ายบนรถนี่คือเสียงถอยนี่คือดังโคตรๆนะครับ ไม่รู้จะดังอะไรขนาดนี้ โอ้โหทางเลี้ยว <laughs> ทางเลี้ยวนี่คือ ดูในกระจกนี่ล้อนี่ถ้าเลี้ยวไม่ดีนี่ปีนเลยนะทุกคนนะ โอเคผมติดต่อทำเอกสารสักครู่ฮะ โอเคผมตอนนี้เราก็ได้เอกสารมาแล้วแล้วก็รอคิวนะครับเราต้องรอคิวลงเนาะเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงวันนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคนงานเขาก็น่าจะกลับบ้านไปหมดแล้ว เรามาถึงช้าทุกคน อาจจะได้ลงพรุ่งนี้นะครับผมอาจจะได้ลงพรุ่งนี้เนาะ เฮ้ยแต่แสงยังเยอะเนี่ยผมว่าผมพาทุกคนรีวิวรถได้นะระหว่างรอลงของเนี่ย แต่ฝั่งนี้มันก็อาจจะมืดๆหน่อยนะฮะ โอเค ไปครับผมเดี๋ยวเรา ปล่อยเครื่องทิ้งไว้นี่แหละนะยังไม่ดับนะครับเพราะว่าเราขับรถทางไกลเนาะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปรีวิวรถกันฮะ อ่ะ อย่างแรกเลยทุกคนที่ทุกคนเห็นเด่นๆแน่ๆก็คือน้องช้างตัวนี้นะครับผมนี่เลยผมไม่รู้เขาเรียกช้างอะไรผมก็เห็นเป็นช้างก็เรียกช้างแหละนะฮะ แล้วก็นี่ครับผมของแต่งเล็กๆน้อยๆทุกคนใส่ครอบไฟหน้าใส่แก้มใส่ดาว ก็เปลี่ยนขากระจกเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ครอบกระจกทุกบานเลยแล้วก็ตรงช่วงนี้นี่กาบประตูนะก็เป็นโครเมียมเหมือนกันล้ออลูมิเนียมฮะเปลี่ยนหมดเลย อ๋อเดี๋ยวผมจะทยอยเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนทั้งตัวแม่ตัวลูกเลยนะครับให้เป็นล้ออลูมิเนียมแต่ว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนแค่ล้อหน้าไปก่อน นี่เลยข้างๆถ้าผมจำไม่ผิดนี่ตอนแรกรถเราอ่ะข้างหน้าตรงเนี้ยมันจะเป็นซี่อ่ะมันจะเป็นสีดำแล้วผมก็ไปเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับมันจะคล้ายๆกับตัว Limited ทุกคน Limited Edition นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ยางหน้านี่ผมก็เปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยนพร้อมกระทะเลยใช้ของ Hankook นี่ครับทุกคนดูดิ มันมีเครื่องปั่นไฟของมันเองด้วยนะ น่าจะเป็นตู้รถไฟแหละนะครับผมน่าจะเป็นตู้รถไฟ ก็หาง RCK ฮะไม่มีอะไรมาก ผมก็ไปใส่น็อตครอบดุมมา นิดๆหน่อยๆ แต่งนิดๆหน่อยๆเองทุกคนนะ ก็เปลี่ยนครอบน็อตนะครับผมอยู่ส่วนมากก็ยัง คงเดิมไว้ยังไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเพิ่ม ก็ไฟท้ายนี่ก็รู้สึกจะเปลี่ยนนานแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันนานมากแล้วนะครับ นี่เลย ก็จริงๆตัวเนี้ยมันก็เป็นอลูมิเนียมมาอยู่แล้วทุกคนแต่แค่มันไม่ใช่อลูมิเนียมเงานะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปปัดเงา เอาไปขัดให้มันเงาวิบวับนะทุกคนนะ นี่เลยอันนี้เป็นราวกันมอไซค์ ไฟนี่ก็สว่างนะฮะสว่างเหลือเกิน นี่เลย RCK นะครับลุงเจริญเป็นหาง3เพลาเนาะส่วนมากบริษัทเรานี่จะใช้3เพลาซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ ประมาณนี้ทุกคนรถเราก็จะประมาณนี้เนาะยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะทยอยแต่งเรื่อยๆทุกคนยังไงก็หล่อแน่นอนคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทั้งเจ้า38แล้วก็36ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสไตล์แต่งไปเรื่อยๆนะครับ36ก็เหมือนกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางแม่ทัพกองโจร Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ